คุณครูเนี่ยจะต้องเปลี่ยนบทบาท เป็นผู้อำนวยความสะดวก
อืม
และเป็น coaching ให้กับเด็กละในช่วงบ่ายนี้แทนที่จะ ไปยืนสอนเปล่าๆเนี่ยครูต้องคิดใหม่ละเฮ้ยเราจะอำนวยความสะดวกหลอกเด็กให้มาเรียนเรื่องนี้อย่างไรการใช้สมองคนเนี่ยมันเริ่มจาก
เออ
จำ เด็กไทยพอไหวเข้าใจเด็กไทยพอไหว
อืม ค่ะ
จำแล้วมาเข้าใจแล้วเอาไปใช้งาน เอาไปใช้งานกระทรวงศึกษาก็พอมีแล้วคือพวกทำโครงงาน
ค่ะ
ก็คือเอาที่เรียนมาไปทำโครงงานเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ยเด็กไทยจะมีอยู่3ระดับที่พอไหว
อืม
แต่พอถึง วิเคราะห์
อืม
เริ่มหายแล้ว นะฮะและสุดท้ายเนี่ยคือการประเมินด้วยคือสมองคนเนี่ยถ้าเราทำให้เด็กไทยเนี่ยสามารถจำเข้าใจใช้งานวิเคราะห์เป็นและประเมินตัวเองเป็นด้วยเนี่ยนี่สุดยอดมนุษย์
<chuckles> อืม
เพราะเราก็ต้องสอนเด็กปูพื้นให้ทำ5อย่างนี้ให้ได้ขณะนี้เนี่ยเด็กไทยมี1จำ2เข้าใจ3ใช้งานพอไหว
ค่ะ อา
เรากำลังจะเพิ่มคิดวิเคราะห์ใช้ที่ที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยช่วยได้
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าดัดแปลงเนี่ยมันจะแปลงไปได้หลายเรื่อง
ค่ะ
เด็กก็สนุกนะครับ
อืม
คือผมเห็นภาพจากที่
อันนี้ต้องปรับไปตามแต่ละบริบทของแต่ละที่
แต่ละที่เรามีเมนูให้เลือกหลายหลายอย่างนะเพราะว่า
ค่ะ
บางครั้งเนี่ย เรื่องการเดินทางมันก็มีปัญหานะครับก็เอาที่มันใกล้ๆนะที่มันจะหากิจกรรมได้
ค่ะ อืม
นั่นแหละ ผมก็มองว่าก็ฝากคุณครูว่าหรือโรงเรียนว่าก็ดูแนวเนี้ยนะครับว่า
ค่ะ
ท่านถ้ารู้จัก apply นะครับ มันจะไม่ต้องใช้ตังค์แล้วมันได้ประโยชน์
ค่ะมันเหมือนกับเป็นการเลือกสื่อในการเรียนการสอนที่จะกระตุ้นให้เด็กเนี่ยเกิดความสนใจมากขึ้นด้วยไหมคะเพราะว่าบางทีนั่งฟังเพียงอย่างเดียวเด็กบางทีอาจจะเบื่อหรือไม่ได้สนใจ
ใช่ครับ
แทนที่จะได้กลายเป็นไม่ได้
คือ ไม่คุณลองถอดตัวเราเองไปเป็นเด็กสิ
ค่ะ ค่ะ
เราชอบอะไร เราต้องใช้ พฤติกรรมของเขาเนี่ย
ค่ะ
เอามาจับพฤติกรรมเขาว่าเขาชอบอะไรแล้วเราก็แปลงสิ่งที่เราจะให้ความรู้เขาเนี่ยให้สอดคล้องกับพฤติกรรมเขา
เออ
นี่คือวิธีการความเป็นครู
ค่ะ
ถ้าเราจะเอาสิ่งที่เราต้องการให้เด็กความรู้เด็กตามแบบของเราโดยไม่คำนึงถึงพฤติกรรมของเขามันจะได้ครึ่งเดียว
อืม
มันวิธีการจับเด็กเนี่ยผมใช้คำว่าผมจะบอกเสมอว่าเราต้องหลอกเด็กให้เรียนหนังสือ
อืม เออ
หลอกคือคำว่าหลอกนี่ดูฟังดูไม่ดีนะแต่ว่าหมายความว่าเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขากำลังซึมซับความรู้
ค่ะ เหมือนที่เมื่อกี้เราบอกว่าเรา teach less learn more คือคุณครูสอนแต่เขาเรียนรู้มากขึ้น
Learn more มากขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว
อืม
แล้วมันการเรียนรู้โดยที่เขาไม่รู้เลยมันฝังอยู่ในหัวเขา
ค่ะการเรียนรู้เหล่านี้ค่ะมันสามารถที่จะทำให้เขามีทักษะในด้านวิชาการได้เหมือนกับที่เราคาดหวังด้วยไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
เรียนอย่างเงี้ยถ้าคนเราคิดวิเคราะห์เป็น ใช้สมองเป็นเนี่ยเรียนหนังสือมันก็ง่ายขึ้น
อา
แต่เอาละ ตอนที่ผมเรียนตอนต้นว่าความกังวลเรื่องว่าเวลาเรียนในห้องมันหายไปเนี่ยเราปรับให้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเนี่ยใน session ต่อไปเนี่ยทางสสสก็จะมาอธิบายว่าเขาจะออกข้อสอบยังไง
ค่ะ แต่อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวว่าในส่วนที่ต้องรู้อันนี้เนี่ยต้องอยู่ภาควิชาเขาต้องรู้แต่สิ่งที่เขาควรจะรู้เนี่ยอันนี้ก็มาปรับเป็นบริบทว่าจะใช้วิธีการแนวทางในการสื่อสารยังไงกับเด็กแต่ไม่ใช่การ
ใช่
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหัน มอง โรงเรียนของหนู